สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ และอีกบูธหนึ่งที่น่าสนใจของ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า MG นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าสนใจมากสำหรับตลาดรถยนต์ในประเทศในประเทศเรากับแบรนด์ MG สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าก็ต้องมาคุยกับผู้ชายคนนี้ครับ คุณพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนพงศ์นะครับ ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดครับ สวัสดีครับคุณพงศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ โอ้ปีนี้คึกคักทีเดียวสำหรับ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับปีนี้ก็รู้สึกว่าคึกคักมากกว่าปกติด้วยนะ
นะครับ ใช่ไหมฮะ
ผมได้ได้ความรู้สึกได้ถึงบรรยากาศของคนที่เข้ามาร่วมงาน
ใช่ แสดงว่าตอนนี้มันเริ่มมีจุดเปลี่ยนของตลาดรถยนต์ในเมืองไทยแล้วหรือยังครับ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เราสถานการณ์ดูภาพรวมๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่แตกต่างจากปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ยอดรวมปีนี้ผมคิดว่าเราอาจจะแตะมากกว่า หกแสน คัน
อ๋อ
นะครับ มากกว่าปีที่แล้วเล็กน้อย
อา
ปีแล้วเราปิดยอดขายไปที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น
ครับอืม
นะครับปีนี้ก็อาจจะทะลุ หกแสน ได้
อ๋อ
อาจจะดูไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดี
อา ครับ
ครับ
แสดงว่าในแง่กำลังซื้อหรือในแง่ของแบรนด์ หรือว่าโมเดลที่เข้ามาใหม่ มันเริ่มเปลี่ยนตลาดได้แล้วใช่ไหมครับ?
ก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งแน่นอนต้องเป็นกำลังซื้อของผู้บริโภคด้วย
ครับ
เพราะว่าเราดูได้ได้จากการอนุมัติสินเชื่อของ Finance นะครับ
ครับ
รวมถึงคนที่มีกำลังซื้อเนี่ยกลุ่มที่เติบโตเนี่ยก็ไปอยู่ในกลุ่มพวกอย่างเป็น ซี เอส ยู วี
อ๋อใช่
เราเห็นกลุ่มพวกนี้มากขึ้น
เออ ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณบางอย่างที่ว่ากลุ่มคนที่มีฐานะเนี่ยหรือผู้มีผู้บริโภคที่มีเรียกว่ามีสตางค์นิดหนึ่งเนี่ยก็เริ่มที่จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
อืม อา อ๋อ นับเป็นสัญญาณที่เริ่มเข้ามาดีแล้ว
ครับ
นะครับงั้น MG เองถ้ามองในส่วนของเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อ่า การทำตลาดในปีนี้จนถึง ณ ปัจจุบันแล้วก็มองไปข้างหน้านี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยเป็นไปตามเป้าไหมครับ?
ครับ ปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าอยู่ในตั้งแต่ต้นปีเรามีวางแผนไว้ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน คัน
โอ้
นะครับ เอ่อ สิบเดือนมาเนี่ยเรามียอดจำหน่ายประมาณอยู่ที่ สองหมื่น นิดหน่อย
อืม
นะครับ ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเรามียอดขายเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อยก็ดูแนวโน้มจากที่ที่ว่ามาเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะ
ครับ อืม
ไปถึงในระดับ สองหมื่นห้าพัน คันนะครับ
ครับ ท่ามกลางสภา
ในปีนี้
สภาพของตลาดซึ่งเราก็ทราบกันดี ก็ถือว่าเป็นเป้าที่เราเข้าถึงได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ดังนั้นในปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายที่ทุกค่ายก็ลุ้นกันในงาน Motor Expo เนี่ยนะครับ
ครับ
ของเราจัดอะไรบ้างครับในกรณีไฮไลท์เด่นๆของบูธปีนี้ครับ
จริงๆนอกเหนือจากรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราอยากจะแนะนำให้ให้รู้จักในเพื่อจะเป็นรถยนต์ในปีหน้านะครับ
ครับ
ซึ่งเรามีสองรุ่นด้วยกันนะครับในปีหน้าก็คือตัว ไอ เอ็ม ไฟว์นะครับเป็นรถซีดาน
อา ครับ
นะครับเป็นกลุ่มรถพรีเมียม E
อืม
แต่ว่าเป็นซีดานละ
ครับ
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เรานำมาแสดงก็คือเรื่องของตัวรถกระบะสี่ประตูเราเรียกว่า
อ๋อ
ETERRON
อะฮะ
nine ซึ่งเป็นรถรถกระบะไฟฟ้า
ครับ
แล้วไอ้รถรุ่นนี้ก็อยากจะนำมาแสดงให้เห็นถึงเราเรียกว่าเทคโนโลยี
อืม
ของ เอ็ม จี เองที่เรามีรถปิกอัพ
ครับ
ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับเพื่อให้ตลาดรับรู้ว่าเราก็มีรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
อะฮะ อืม
สำหรับรถยนต์ของปีนี้เองเนี่ยแน่นอนทุกคนก็พูดถึง Motor Expo ทุกคนก็นึกถึงว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ละ
ใช่ครับ
นะครับเราก็ เรียกว่าทีมแคมเปญไว้สำหรับโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
นะครับเพราะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆ
อะฮะ
ปีหน้าเนี่ย โครงการ สามจุดศูนย์
อา
นะครับก็จะจบลงนะครับไอ้เงินสนับสนุนที่ภาครัฐเคยให้เนี่ยถึง
ใช่ อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็จะหายไป
ใช่
รถนำเข้าใน
ฮะ
อี วี สามจุดห้า นี่ก็จะหยุดเหมือนกัน
ถูกอา
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักหนึ่ง
อืม
นะครับยังไงก็คือ ในงาน Motor Expo เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงวันที่
ครับ
สิบ ธันวาคมเนี่ย
อืม
เราก็จะมีรถยนต์ไฟฟ้าที่เรียกว่า นำมาเป็นให้โอกาสกับผู้บริโภคได้รับโอกาสในการที่จะซื้อรถยนต์ในรุ่นได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัว เอส ไฟว์
เอส ไฟว์
นะ เอส ไฟว์ เราปีนี้โชคดีว่า เป็นรถที่เรียกว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากตลาดรวมถึงสื่อมวลชนนะครับที่เรียกว่าเรทให้เราเป็นรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปี
มาอา
นะเป็น อี วี of the Year นะครับ
ใช่ ๆ ใช่เลยเออ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ สาม ติดต่อกันที่เราได้ถือว่า สาม โมเดลแล้ว
ครับ
ต่อจาก เอ็ม จี สาม เอ็ม จี สี่
สี่
อ่านะครับปีนี้เราก็
แล้วก็ถึงตัวนี้
เอส ห้า
เอส ห้า
ก็ สาม ปีติดต่อกัน
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งจริงเนี่ย เอส ไฟว์ เราก็มีราคาพิเศษให้
ครับ
อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ครับอืม
นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี สี่ นะครับ
อา เอ็ม จี สี่
ราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อา
อ่าก็ถือว่าเข้าถึงได้ง่าย
ใช่ๆ
จริงตัวรุ่นอื่นๆเนี่ย
อา
ที่อยากจะพูดถึงไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ เอ็ม ซิกซ์
อะฮะ
Maxus เจ็ด แล้วก็ Maxus เก้า เนี่ยเราก็มีแคมเปญ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการให้ประกันภัยรวมถึงดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า
โอ้โฮ
นะครับก็แล้วแต่รุ่นรุ่น ไอ เอ็ม ซิกซ์ กับตัว Maxus เซเว่น เนี่ยเราให้ประกันเพิ่มอีก สอง ปีรวมเป็น สาม ปี
เป็น สาม ปีเลยโอ้โฮ
ใช่ครับ นะครับหรือเลือกผ่อน ศูนย์จุดเก้าเก้า
อา อะฮะ
นะครับอย่างนี้อย่างหนึ่ง ตัว Maxus ไนน์ เรามี
ครับ
ตัวเราเรียกว่าเรามี run out ตัว stock ที่เป็น stock รุ่นเรียกว่า
เออ
ไม่ได้เก่ามากนะครับแต่เป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ
ใช่ ครับอืม
ราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
โอ้โฮ
เป็นเป็น เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่
เออ
ก็มีประกันให้สองปี
อา
นะครับหรือจะเลือกดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า
มีหมดเลย
ครับผม
คือชอบ ออปชัน ไหนเราให้หมดเลยอะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ แล้วเนี่ยราคาที่ยิ่งกว่าเข้าถึงอีก
เข้าถึงได้ง่ายมากๆเลย
อา เพราะฉะนั้นมันจะมีตัว ตัวที่ต้องเร็ว ๆ หน่อย ก็คือมาตรการ
ครับ
อี วี ที่จะจบไปเนี่ยนะอันนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการซื้อที่คุ้มค่าจริงๆ
ใช่ครับ แน่นอนครับ
อา ครับ นอกเหนือจากแคมเพนที่ให้ตรงเนี้ย ใครไม่ได้มางานนี้ ดีลเลอร์ทั่วประเทศก็เหมือนกัน
ดีลเลอร์ทั่วประเทศเหมือนกันครับแต่ว่าระยะเวลาสำคัญที่สุดคือเราเราจะจำกัดถึงแค่วันที่
อา โอ้โฮใช่
สิบ ธันวาเพราะว่าในช่วงหลังจากนั้นเนี่ยเราพยายามจะ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นช่วงของการส่งมอบรถละ
อ๋อ ใช่ อา
ช่วงนี้ก็คือรับสิทธิ์จองสิทธิ์
ครับ
จองกันไว้ก่อนแล้วก็รับรถ
อืม
ให้เร็วก่อน
ครับ อา
ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคมเพราะว่ามาตรการจะสิ้นสุดในวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด ธันวาคมแต่ว่า
ใช่
อย่าลืมว่าช่วงปีใหม่ก็คือวันหยุดทุกคนก็ต้องการพักผ่อนหยุดก็ควรจะรับรถให้เรียบร้อยก่อนเพื่อจะไปเรียกว่าขับรถคันใหม่ไปเที่ยวพักผ่อน
โอ้ถูก ถูก อะฮะ ถูกต้อง ใช่ เพราะเรื่องสิทธิ์ไม่อั้นใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้คือไม่อั้นเลย
ไม่อั้นเลยครับ คุณมาเท่าไรก็ได้เต็มที่เลย แล้วเดี๋ยวจะรีบบริหารจัดการตรงนี้ให้
ครับ ครับ
นะครับ แน่นอนครับ แต่ตอนเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็กำลังห่วงใยเรื่องของสถานการณ์ภาคใต้นะครับ
ครับ
เอ็ม จี เองก็คงจะต้องส่งกำลังใจตรงนี้ไป
ครับ
แล้วเรามีอะไรที่จะช่วยดูแลลูกค้าของ เอ็ม จี ในภาคใต้ที่รับผลกระทบตอนนี้ครับ
ครับ สิ่งแรกเลยก็อยากจะแสดงความห่วงใยนะครับ เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นบริษัทคนไทย
อืม
นะครับ เป็นบริษัทหนึ่งที่เรียกว่าทำธุรกิจในเมืองไทย
ครับ
มา สิบเอ็ด ปีแล้ว
อา
นะครับ เราก็อยากแสดงความห่วงใยนะครับของ เอ็ม จี ครับต่อพี่น้อง จังหวัดภาคใต้ของเรานะครับ ที่ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่หนักหนักหนาสาหัสเลย
ใช่
เพราะว่า ประสบอุทกภัยนะครับ
ครับ
เราก็อยากให้ทุกคนนะครับบริษัทเองอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนี่ยเรียกว่าผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยด้วยดีนะครับ
ครับ
แน่นอนครับลูกค้าเราเนี่ยก็อยากจะเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ย dealer เราเองเนี่ยก็เป็นผู้ประสบอุทกภัยเหมือนกันเพราะว่า
อุทกภัยด้วยใช่อืม
น้ำท่วมเยอะจริงๆ
จริง
นะครับเขาก็เป็นผู้ประสบอุทกภัยลูกค้าบางท่านเนี่ยติดต่อ
โอ้
โชว์รูมก็มีบ่นมาเหมือนกันว่าติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อไม่ได้เลย
เพราะว่า
น้ำท่วม
โชว์รูมก็ไปไม่ไหวเหมือนกัน แล้วก็พนักงานก็เป็นผู้ประสบอุทกภัยเหมือนกัน
ถูก ใช่ครับอือฮึ
นะครับ พอหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ย
อา
เราจะเริ่มเข้าไปเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องนะครับผู้ใช้รถยนต์ เอ็ม จี นะครับว่าอย่างเช่นอันดับแรกเราก็ไม่ควรจะเรียกว่ารถเนี่ยไม่ควรสตาร์ทแน่นอน
ครับ อ๋อ
อย่าไปสตาร์ทรถเพราะว่ามันจะทำให้ระบบไฟฟ้า
รวน
รวมถึงมีปัญหาได้
อา ใช่
ไม่ใช่รถไฟฟ้าอย่างเดียวนะ
อา
รถเครื่องยนต์จริงๆเนี่ยก็ไม่ควรจะนะครับเพราะว่าน้ำมันจะเข้าไปในระบบ
น้ำมันก็ไม่ได้ อ๋อ อ๋อใช่
ของลูกสูบก็จะทำให้รถพัง
ครับ อืม
เอาดีที่สุดก็คือถ้ารถเรามีประกัน
อืม
เราก็ตามบริษัทประกัน
ครับ
ยกรถนะครับมาที่ศูนย์บริการ
อืม อ๋อ
หรือนะครับเรียกว่าหาทางที่แล้วหาทางที่จะนำรถเนี่ย
อืม
ติดต่อศูนย์บริการของเราเพื่อจะนำรถเนี่ยเข้าไปที่ศูนย์บริการ
ครับ
เราก็จะมีเรียกว่าแคมเปญ
อืม
เยียวยาเรียกว่าส่วนลดอะไหล่นะครับ
อ๋อ
นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และค่าแรงนะครับเพื่อจะเป็นการบรรเทา
อา อะฮะ
ความเดือดร้อนให้กับผู้บริโภค
ครับ
นะครับอันนี้ก็เราก็มีการเตรียมไว้ละ
อะฮะ ครับ เพราะฉะนั้นดูแลเข้าใจทุกคนเลยนะครับไม่ว่าที่ไหนกำลังประสบความเดือดร้อน
ครับผม
เอ็ม จี ก็เข้าไปดูแลให้
ครับผม
นะครับ รวมถึงพื้นที่ไหนที่อาจจะเอาละ การค้าการขายกำลังฟื้นเอ็มจี
ครับ
ก็จะเป็นรถยนต์คู่ใจ
ครับเราจะเป็นทางเรียกว่าเป็นเครื่องมือ
ในอนาคตต่อไป อะฮะ
ในการที่จะเรียกว่าเอาตัวรอด
ครับ
นะครับแล้วก็ทำมาหากิน
อา
แล้วก็เป็นกำลังใจอยู่ข้างๆเสมอ
ครับ ในปีหน้าอะไรที่จะเป็นจุดเด่นของ
ครับ
เอ็ม จี ต่อเนื่องครับ
จริงๆเนี่ยผมต้องเรียนว่า รถยนต์ ของ เอ็ม จี เนี่ยก็มีจุดเด่นของตัวเองอยู่แล้วในเรื่องของเรื่องดีไซน์การใช้เทคโนโลยีนะครับเราพยายามเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย
ครับ อืม
คือเป้าหมายของเราเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่ธุรกิจ ขายรถยนต์นะครับเราอยากจะให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยเนี่ย
ครับ
เติบโตแล้วก็ เรียกว่า เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมยานยนต์โลกหมายความว่า
ครับ
เทคโนโลยีต่างๆที่โลก เขามีเนี่ยเราก็จะมาให้กับลูกค้าคนไทยได้ใช้เหมือนกัน
ได้ใช้ด้วย
อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็นลูกค้าคนไทยเนี่ยได้ประโยชน์จากการ การใช้รถเรารวมถึงเราก็อยากได้ให้สิทธิประโยชน์กับลูกค้าของเราในการที่จะเรียกว่าใช้รถที่ดี
ครับ อะฮะ
มีคุณภาพแล้วก็ให้บริการที่ดีนะครับ
อืม
เราเราจะมีเรื่องระบบการรับประกันแบตเตอรี่รวมถึงไอ้มอเตอร์เนี่ยแบบ lifetime warranty
โอ้โฮ
ก็จะเป็นเครื่องยืนยันแล้วก็ให้สร้างความมั่นใจกับลูกค้าที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าของเรา
ครับ
นะครับว่ายัง มีเราเป็นคน support อยู่เสมอ
อยู่ตลอดเวลาครับขอบคุณมากเลยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ยินดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งบูธ เอ็ม จี ที่น่าสนใจนะครับเวลาเป็นสิ่งมีค่าจริงๆเพราะว่านี่คือจังหวะเวลาที่ดีที่สุดที่จะตัดสินใจในการเลือกซื้อรถอย่างคันหนึ่งซึ่งผู้บริหาร เอ็ม จี ได้บอกไปแล้วนะครับงั้นอย่าลืมครับมาที่ เอ็ม จี ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า กันนะครับบูธอื่นยังมีความน่าสนใจกันต่อเราจะไปกันนะครับ